Little coke body, stepping in the potty. On her own, she don't need nobody. I'm the but you knew that though. I ain't stressing, just collecting what they owe me for. I'm laid back, soft life, I don't care. No, they mad, make 'em mad, can't do nothing but stare. I don't blame 'em, but I'm letting you know. If I show up to the party, I'll be making it snow, 'cause it's the lifestyle.
มุมมองสำหรับผมในฟุตบอลเยาวชนบ้านเราตอนนี้ก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะครับเพราะว่า สมัยนี้เรื่องขององค์ความรู้แล้วก็เรื่องของ license ของโค้ชทั่วประเทศก็มีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับก็เลยทำให้การพัฒนาเยาวชนในบ้านเราอะครับมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่า พัฒนาได้ถูกจุดของแต่ละช่วงอายุครับสำหรับผมก็ในพื้นฐานแรกของเด็กเล็กเลยครับก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับแต่สิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญเพิ่มก็เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวของร่างกายเพราะว่ามันเป็นจุดพื้นฐานแรกที่เป็นการเคลื่อนไหวของเขาตั้งแต่เขา begin start ในการเล่นฟุตบอลครับถ้าเราลืมในจุดนี้ไปอะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวก balance coordination นะครับหรือสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความคิดนะครับเราควรที่จะใส่เข้าไปในบล็อกของการฝึกให้กับน้องๆตั้งแต่เล็กเลยครับเพื่อที่จะทำให้เขาเติบโตด้วยวิธีความคิดแล้วก็เรื่องของการเคลื่อนไหวของร่างกายที่ถูกต้องครับ
Little coke body, stepping in the potty. On her own, she don't need nobody. I'm the but you knew that though. I ain't stressing, just collecting what they owe me for. I'm laid back, soft life, I don't care. No, they mad, make 'em mad, can't do nothing but stare. I don't blame 'em, but I'm letting you know. If I show up to the party, I'll be making it snow, 'cause it's the lifestyle, not the price tag.
คำว่า เดินสายเรา ต้องขยายความก่อนว่า เดินสายแบบไหน ถ้าเดินสายถึงการแข่งขัน1เกม1วันมี2เกมถึง3เกมเนี่ยอันนี้ผมว่า ไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามันมองถึงพัฒนาการของเด็กในวัยที่เขาควรจะต้องเริ่มเรียนรู้เราควรที่จะ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง1เกมผมว่าเป็นความเหมาะสมที่โอเคที่สุดเพราะว่าอย่าลืมว่าคำว่าเดินสายอ่ะเราต้องแยกก่อนว่าเดินสายแบบไหนเดินสายทุกสัปดาห์แล้ว คู่ต่อสู้ที่เราไปเจอ แบกอายุไหม แล้วก็2ก็ต้องดูก่อนว่าเดินสายแล้วทัวร์นาเมนต์นั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับสิ่งที่เด็กจะต้องไปเจอนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างแต่สำหรับผมมองว่า ควรจะเป็นการอุ่นเครื่องนะครับการอุ่นเครื่องก็เหมือนการแข่งขันเช่นกันถ้าการอุ่นเครื่องนั้นเราสามารถให้เขาได้เรียนรู้ในการเล่นเกมในการแข่งขันก็จะคล้ายกันนะครับสำหรับผมมองว่าการเดินสายก็ต้องดูว่าปริมาณมันแค่ไหนครับถ้าปริมาณมันเยอะเกินแสดงว่า ไม่ได้ส่งผลดีต่อเด็กครับ
Little coke body, stepping in the potty. On her own, she don't need nobody. I'm the sh, but you knew that though. I ain't stressing, just collecting what they owe me for. I'm laid back, soft life, I don't care. No, they mad, make 'em mad, can't do nothing but stare. I don't blame 'em, but I'm letting you know. If I show up to the party, I'll be making it snow, cause
ถ้า เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แข่งขันผมยังมองว่ายังน้อยไปครับผมหมายถึงว่าอาจจะเป็นช่วงที่โควิด แล้วตอนนี้กลับมาอยากให้โฟกัสไปที่ทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์หลักจริงๆที่เด็กสามารถมีคุณภาพ ในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นั้นได้ครับเพราะผมมองว่าการที่เด็ก ไปทัวร์นาเมนต์ไปแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องมีหลายปัจจัยทั้งเรื่องของสปอนเซอร์หรืออะไรแต่ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์จริงๆก็อยากที่จะให้มีมากกว่านี้สำหรับเยาวชนแต่อยากให้เยอะก็ช่วงอายุประมาณ10 13 ปี 14 ปีเนี่ยครับผมว่าเป็นช่วงอายุที่ควรที่จะให้ความสำคัญกับทัวร์นาเมนต์ที่จะเริ่มจริงจังครับ
Little coke body, stepping in the potty. On her own, she don't need nobody. I'm the sh, but you knew that though. I ain't stressing, just collecting what they owe me for. I'm laid back, soft life, I don't care.
ได้ครับก็อย่างที่บอกครับว่าเรามีความพร้อม
No, they mad.
100% มาได้นานแล้วครับด้วยที่เราบอกว่าเราได้เปิด เรื่องของ Soccer School มาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ครับเรามีความพร้อม 100% ที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์แต่เป้าหมายของเด็กๆก็ทุกคนมีความอยากที่จะเล่นในทัวร์นาเมนต์สยามกีฬาครับเพราะว่าทุกคนมีความสุขกับการมาฝึกซ้อมทุกคนมีความสุขกับการที่ได้มาเล่นให้กับสโมสรด้วยครับ ก็อยากเชิญชวนหลายๆทีมนะครับที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็อยากให้เด็กๆมีประสบการณ์กับทัวร์นาเมนต์ที่ดีนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็อยากให้ มาให้กำลังใจน้องๆทุกทีมนะครับแล้วก็ อยากให้มองว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราเริ่มจัดเพื่อที่ต้องการเฟ้นหาหรือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สามารถให้นักกีฬานักฟุตบอลเยาวชนเนี่ยนะครับมาเริ่มสตาร์ทในเรื่องของฟุตบอลอาชีพนะครับก็อยากให้หลายๆทีมนะครับเข้าร่วมแล้วก็เชื่อว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่หลังจากนี้ในประเทศของเราครับ ครับ ครับ